โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไอด้าบอกว่ารอชม
อันนี้ มา
ไม่รู้ใครยิง
มันทับอีกแล้ว
พี่เลนไงยิง
เฮ้ยมันทับ
พี่เลนยิง
ออกมาไกลแค่ไหน
โทรมาแล้วพี่ ไม่พูดหนูก็เลยวางแล้วโทรกลับ
ไป let's go เปลี่ยนรูป เป็นรูปคล้ายๆแบบเดิมแหละแค่เพิ่มรูปใหม่เข้ามา
เฮ้ย เกือบชน
พี่ว่าพี่จะหาแก๊งอยู่ที่นี่พักเมืองร้อนสัก3 เดือน
พักใจอะดิ
จะดีเหรอคะพี่
พี่พักใจอยู่อะดิเกล
ที่นู่นมันมีความทรงจำเยอะเกินอ่ะพี่ทนไม่ไหวอะ
เธอ
ฮะ
ไปไหน
ไม่ไปไหนก็อยู่นี่
แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ ฮะ
ผัดเปลี่ยนบัตรไง
ไหนดูหน่อย
ยังไม่ได้เพิ่งใหม่
ดูของเธออ่ะ
ไม่ได้ใส่เลย
ดู
เนี่ย
<laughs> แล้วทำไมไม่ใส่
มันหายอะเพิ่งมาเมื่อกี้เอง
แล้วไปใส่สิคะ
เนี่ยพี่หนูเปลี่ยนมาแล้วนะ
ไหน
นู่นนะหัวแดงน่ะ
พี่เปลี่ยนรูปมาเหรอ
ใช่เพิ่มรูปอื่นเข้ามา
เพิ่มรูป
เอาอีกแล้ว
อ่ะลองดูลองดู
ล่อสาวชัวร์
อันนี้ว่าผัด
อ่ะไม่ล่อไม่ล่อลองดูอ่ะ
ว่าจะเก็บไปดูห่อไหม
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดู เดี๋ยวมาติดน้องเองเซม
โอเคโอเค
ขึ้นมาขึ้นมา
โห
<laughs> เออผมมาเจ้ารูปแนวนั้นแต่กลัวโดน
มันทำยังไงวะแบบเนี้ย
ใช้มือถือค่ะ ในคำสั่งรัฐอะมันทำได้นะ
เป็นไงเป็นไงผ่านไหม
ผ่าน
เอ้ยไปนี่ดีกว่ากล่องของขวัญแป๊บนึง
พี่
จะทำนาน
พี่ทำผ่านไอเนี่ยจิ๊บจิ๊บอ่านว่าจิ๊บอะไรวะจิ๊บจิ๊บฟี่ปะ ในโทรศัพท์อะแอปอะ
จิฟฟี่แผงสีเขียว
ใช่
จิฟฟี่
นั่นทิฟฟี่หรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พี่เดวด้าพี่เดวมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยว่ะ
มันเด็
เราไปใส่รูปบ้างเดี๋ยวนึงนะ
ไข่ น้องเรา
น้องเราไง
ถ้าเป็นภาพกิฟมันต้องมาใส่
รถถอดรองเท้า
อะไรนะ
ถ้าเป็นภาพกิฟเราต้องมาใส่ใหม่ตลอดไหม
ใช่ใช่ทุกวันเลยทุกวันที่เหลือ
ไอ้นี่ไงพี่
พี่แก้วทำอะไรอ่ะ
เราใส่เป็นลิงก์มันจะได้อยู่ตลอด
เดวอยู่อำเภอ
พิมพ์ไปว่า
อำเภอ
ฝากรูป
เปลี่ยนรูปเหรอ
พาพี่มาเปลี่ยนรูป
เวอ
แก้ไขเสร็จแล้วมาเช็คบัตรด้านนี้ได้เลยนะครับ โอ้สวยมากครับคุณโคลี่ครับ
พี่เปลี่ยนเองไม่เป็นหรอก
ชื่อชอนลี่
อ้าวก็พี่มาเลี้ยงเดว
โชลี่เหรอ
โอเคครับ
ชอนค่ะ
ทำไม
โอ้โห
เรียกลูกเจี๊ยบก็ได้นะ
เปล่าว่าจะไป
ครับ
กับผัดเลย
ไปไหนอีก
นี่มาแอบดูบัตร
ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้
ลุงอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อแก่มากนะครับไม่ต้องห่วงครับ
50
ไปเลี้ยงครับ
ไปเลี้ยง
ไม่ใช่ครับ
ใช่
เลี้ยงอะไร
ข้าวเลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวใคร
เลี้ยงข้าวตัวเองสิ ผัดจะพาไปเลี้ยงไง
ทำไมกับเดวไม่เห็นจะเลี้ยงบ้าง
อ้าวถามผัดสิผัดบอกว่าผัดจะพาไปเลี้ยงคือผัดเลี้ยง
พี่ผัดไม่เห็นเลี้ยงเดวบ้างเลย
ครับ
พี่ผัดเลี้ยงแต่เฮียไม่เห็นเลี้ยงเดวบ้างเลยอ่ะ
เอาผัดถูกหวยไงเขาเลยแบบไปเลี้ยง
แล้วทำไมเลี้ยงแต่เฮีย
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับคุณชลลี่ครับ
พี่ชายจูก็หึง โอ้ปวดหัวว่ะ ไหนเลี้ยงเดวด้วยเลยนะ
แต่ว่าหนูมีคนเลี้ยงเราไม่ใช่หรอ
ชื่อ Professor ครับ
อันนั้นพี่ชายหนู
อ้าวแล้วผัดไม่ใช่พี่ชายเหรอ
พี่ผัดก็เป็นพี่แต่อันนั้นพี่แบบว่าเป็นแม่เดียวกันเข้าใจไหม แบบพี่น้องอ่ะ พี่น้องแบบแม่เดียวกัน
บัตรเป็นบั๊ก
มามีไอวี่ มามีเดียวกัน
เอาไปฝากไว้ที่ไหนนะครับเวลาก๊อปลิงก์ครับต้องดูด้วยนะครับว่า .gif หรือเปล่านะครับ
ผัดบอกว่ามีคนเลี้ยงแล้ว เห็นมีคนเลี้ยงแล้วไงผัด
อันนี้แล้วแต่
ผัดบอก
โน่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหากินเองแถวนี้ก็ได้
เปลี่ยนกับเพื่อนผมตรงด้านนู้น
ไหนบอกพี่มาเลี้ยง
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวแชร์ใช่ยังไม่ว่างเดี๋ยวคุยอันนี้
ไม่เป็นไร
คุย OG กับ
พี่มาเลี้ยงคืออะไร
ครับไหนครับขอดูบัตรหน่อยครับ มาเช็คบัตรด้านนี้ได้เลยนะครับว่ามีปัญหาไหมนะครับ
รู้จักปะ ไม่รู้จัก
ครับ อะไรนะครับ
ได้ปะ เออนั่นแหละมัน
เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อ มีครับมีครับ ชุบด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวนอกแลนด์ด้วยนะครับ ทั้งหมด20,000นะครับ
เขาทำอะไรกันวะตรงนั้นน่ะ
เกลทำไร
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เอามาเดี๋ยวได้แบกเลย
ไม่ขึ้นเหรอพี่มันขึ้นรูปกระดาษอะ
ทำไมวะพี่ฝากรูปแล้วนะ
พี่ถึงจ้า
ไม่รู้อะลิงก์ตรงนะพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ต้องกรอบลิงก์ตรงนะไม่ใช่ลิงก์เฉยๆอะ
จำได้ไหม
คนละแบกแล้ว
จำได้
ใครเอ่ย
ใครเอ่ย
มันต้องเป็นเว็บที่สองอะ
ใครล่ะ
ใครล่ะ
<laughs> พี่ลิซ่า
ส่งมาหน่อยส่งมา
เอง
โทษที
พี่ลิซ่าเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนทำเสียงจุ๊บมัวหรือยัง
ฮะ
จุ๊บมัว
จะดีเหรอคะ
ดีค่ะ
ใช่แล้ว
พี่สาวครับสนใจเปิดกล่องของขวัญไหมครับ
ฮะ
สนใจเปิดกล่องของขวัญไหม
พี่หยุดก่อนเลยพี่
เอาพี่หาเงินไงเกลพี่ไม่มีเงินเนี่ย
พี่หาเงินพี่ให้น้องไหมล่ะ
โอ้โห
ไหนมิเก
รอรอพี่รวยเดี๋ยวพี่ให้
ล จุ๊บมัวกันหรือยังวันนี้
ยะ
อ๋อขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
พลังหมดเหรอ
ครับขึ้น
ใช่
ขึ้นครับ
เรามี story อีกไหม
ไม่มีใครให้กินข้าว ไม่มีพลังและไม่มีใครให้เรากิน
ให้อะไรนะ
ให้ดาว
ให้ดาวเหรอ เอานี้ไปก่อนได้ไหมไอดีอะไรคะ
กินเลยครับ
หนูน้องขวดแปว
กินเลยครับกินเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
มีหัวใจในนั้นด้วย
ขอบคุณค่ะ น่าจะหวานแน่เลยกาแฟ
จริงหวานเจี๊ยบ
ครับ
เฮ้ยมันกินได้จริงนะเนี่ย
ใช่มันกินได้
ราคาปกติเขาขายกัน10,000นะครับ
เพิ่งรู้ว่ามันกินได้ด้วย
2800ครับ
เปลี่ยนแต่ละ
มันกินได้ค่ะมันกินได้
การ
ก็เอาบัตรมาดูก่อนนะครับ
แล้วนี่จะไปไหนคะ
ครับพี่ได้พูดอะไรหรือเปล่า
ไป500ครับ
เราจะไปอยู่กับพี่
อะไรอะอะไร
เกลเปลี่ยนบัตรเสร็จหรือยัง
เลย ไปเจอกันนะ
เปิดบัตรขาตั้ง
ต่อค่ะ
2800
มีครับสนใจเปิดกล่องของขวัญไหมครับ
เจอ กันนะพี่ลิซ่า มาก
ได้ค่ะ
ทำอะไรต่อ
น่ารัก
ไปพัทยากัน
สุดๆโอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวถ้ามี story แล้วชนะอีกมาเอามันนี่อีกนะ
ยากัน
ขอบคุณค่ะ
มันหน่วงอ่ะไม่ชอบเลยอะ
โอเค เอาเอาเอา
จะทำคลิปใช่ไหมครับ
เอา
ไม่
แย่ละ
มีคนตุย
พี่มีข้าวไหม
บ๊ายบายค่ะ
ไม่มีน้อง
มา
เลยใช่ไหมพี่ปั๊มยา
ครับ ให้ครับ
สัญญาเอาที่สุดอยู่แล้ว
เมื่อไหร่จะถึงจุดมุ่งหมายของนี่จะทีกันฉันจะ
เอ็งอุ้มพี่นะ
ทิ้งแกแล้วนะ
ได้ได้
อุ้ย33เดิมพัน อุ้มเลย
มา
ไป
โอ้
โจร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 
อย่า
ไปไปไป
ทำหนู คุกเข่า
ตามน้องผม
คุกเข่า อย่าทำเร็ว
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยว
เกี่ยวออก
หนีไปเกลหนีไปหนีไปหนีไป
ไม่น่าใช่โจรละ ช่วยด้วยเร็วโดนยิงอ่ะ
คนไม่เกี่ยวคนไม่เกี่ยว
ไอ้โจรชั่ว
เอ้า
เป็นคนดีไม่ชอบ โจรชื่อกอล้อแน่เลยโจรเนี่ย ชัดเลยรถก็รถเดียวกันนี่โจรรถซะ เนี่ย ยิงก็ไม่แม่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
สวัสดีครับ
ชัดเลย แม่งถามด้วยอยู่ไหน สันนารถ พี่ช่วยเร็วสิพี่ ช่วยเร็วเอามันไปต่อยมันก็ได้ไม่มีอาวุธน่ะ
ขึ้นรถคันนี้นี่
เธอไม่ช่วยเขาอ่ะ เธอไม่ช่วยเขาอ่ะ ยา ตดซะมันตดละ มันตดแล้วนู่นในรถอ่ะไปตีมันเร็ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนเธอเหรอ
เพื่อนเขานี่แหละ
คืออะไร เออเธอขึ้นรถกันหมดแล้วนี่อยู่นี่เนี่ยไม่เจอละหาไม่เจอละ
หาไม่เจอขี้วอง
ไม่เจอแล้ว
เธอเขาตด เธอเขาตด
นี่ไงเธอขึ้นมาสิ
หนูยิงเกลหนูยิงเกลหนูยิงให้ตกเกลหนูยิงให้ตก
เอาเธอหล่นหรือตาย
เขาหล่น อ้อ เธอเขาโดนซ้ำ โอ้
ลบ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 
เธอตายปะ เหี้ยกูมองไม่เห็นกูตีอะไรไปบ้างเนี่ย เธอ
คือโจรอยากไม่มีเหรียญแกงชิปะ
ชุดหน่อย
แล้วพี่ผัดอะไรไปอยู่กับโจรเนี่ย
ไอ้โจรอกูด้วยนะแป๊บนึง
แต่จะบอกว่าใช้มีดนี่ไม่ได้นะไอ้พวกไอ้มีดสปอนอะถ้าจะมาเล่น
เอาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมึงเป็นโจรอยู่ใจเย็นอ๋อตายจำความ
เอาเขาตายเขาไม่รู้
โอเค
พูดเสียงปกติแล้ว
ไม่เล่นหายอยู่เล่นหายอยู่อ๋อน้องกินข้าวเดี๋ยว
พี่ผัดคืออะไรไปนั่งอยู่รถโจรอะกู
เมื่อกี้น้องเห็นแล้วครับเล่นชุบแล้ว น้องไอ้นี่เล่นกันกับพอสเฉยๆ เหมือนเล่นกันเนี่ยแหละเล่นกันแล้วทีนี้น้องไม่ได้กินข้าว
จอดจะได้ชุบ
กินไม่กินข้าวกูไม่กินข้าวทั้งวันเลยมั้งเนี่ย
เหมือนไม่ได้กินข้าวแล้วก็ตุย
กูกินข้าวทั้งวันเลยกูไม่กินข้าวทั้งวันเลยไม่ ตายไม่กินข้าวหลายรอบเนาะ
ค่าไถ่บอกไปเรียกค่าไถ่ไอ้ตุ้งเอากี่ M
เอา100M
100M หรอพี่เสียแค่ 10M เองนะน้อง
จะออก เอา 5M คนละครึ่ง
จอดเดี๋ยวจะได้ชุบเอ้า จอด
อันนึงตั้งหายอะไร อุ้ย คนเยอะ
ใครบอก
สล็อตว่างสองค่ะ
เฮ้ยเขาจะแจ้งหนูไหมเนี่ยหนูเอาวัสปอนไม่เล่นเนี่ย
ไม่ไอ้ผัดไม่แจ้ง
ชิว
สัตว์ตรงนั้นเพื่อนกูทั้งนั้นเลย
อาวุธสปอนคืออะไรอ่ะ
เธอไปนั่งเบาะหลังฝั่งนี้
เอางี้โจรเอ้ยไม่ใช่เอาหัวหน้ากากกูหลุด อันนี้กูใส่หน้ากากก่อนเดี๋ยว
เลื่อนล่างหลังให้
รอกูด้วยดิมึงรีบไปไหนวะ
มึงนี่มาไวนะ
เชียอะไรเนี่ย
เอ้าโจรเหรอ
มึงนี่เนียนนะใส่หน้ากากเลยปะ
อ๋อโจรเหรอพาไปกินข้าวก่อนดิ
ใส่หน้ากากกันปะ
ไม่ข้าวหมดพาไปกินข้าวก่อน
มึงเรื่องมากนะไอ้ปื้ม
539
เอ้ยตก เอางี้ เองอะที่นอนอยู่อะ
ฮะ
ข้าจะบอกว่า ข้าขอ200,000พอ
อันเนี้ยคุยอะไรคุยกับพี่พอสอะไรเนี่ย
อะไรนะน้องอยู่กับเลนน้องนั่งคุยกันอยู่ชุบแล้วน้องเล่นนั่งอยู่กับเลนเนี่ย บอกให้น้องเข้าบอกโอเคเดี๋ยวบอกให้น้องเข้าบอก <laughs> โอ๊ยกูรัดเข็มขัดแล้วนะเว้ย
ไอพัดหาที่จอหน่อยเลย
ชุบกี่โมง
อ้าว อ้าว ไก่สวย กูสวย
พี่แลนได้รัดเข็มขัดจริงป่ะนี่
รัด
อ้าวศพใครดิ
ไอ้ชุบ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 เอางี้ไอ้ตุ้งจำเมื่อวานได้ไหมพัดจำเมื่อวานได้ไหมปล่อยให้เขาล่าปล่อยเขาหา
ขอนั่งหน้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ทางโน้นทางโน้น
เอาไปเป็นศพแล้วขอนั่งหน้าได้
ขออนุญาตเจรจาค่ะ
ไหนอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบไหนคะเจรจาว่ายังไง
จะเรียกอะไรคะ
200,000ค่ะ
200,000คุ้มเหรอคะพี่เลนกับเรื่องวันนี้อะ
เรื่องอะไรคะ
ให้หนูพูดไหมคะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
จะให้พูดไหมหรือจะปล่อย
เกล อะไรอ่ะมันเคลียร์จบไปแล้วดิ
อะไรก็เคลียร์จบอะไร หนูช่วยพี่พี่ช่วยหนูจบ นี่ไง เคลียร์ อะยังไง นั้นเล่า
อะไรจำความไม่ได้เป็นโจรคืออะไรอะไรดิอะไรดิ
นั้นเล่า
ไม่ได้ค่ะคือจำความไม่ได้นะคะคือคุณตายอยู่นะคะ
จำความไม่ได้อะไรคะหนูเล่าตอนที่ฝืนมาได้นี่คะ
แล้วจะรู้ได้ไงคะว่าโจรเป็นใครค่ะหนูต้องไม่รู้สิคะ
เป็นโจรเป็นใครคืออะไร
คือหนูจะต้องไม่รู้สิคะว่าโจรเป็นใครน่ะ
หนูจะเล่าขนาดพี่ยังตามหนูอยู่เลย
วิเขามาช่วยไม่รู้ใครวะ
พี่จะยอมไหมล่ะเรื่องของพี่กับเรื่องของหนูอ่ะของใครมันใหญ่กว่ากันนะ
200,000จบ
200,000คืออะไร
มา200,000จบปล่อยตัวไม่งั้นไม่ได้อยู่กับแฟน
นั้นก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ว่าพี่เกมแน่
ไม่มีพี่ตัดไปแล้ว ไอ้ตุ้งช่วยพี่เคลียร์ดิเขาจะเอาความลับพี่ไปเปิดเผยวะ
โอเค ทีเดียวเดียวช่วยพี่นะทำรถไปตกน้ำอ่ะ
ไอ้ตุ้งเอางี้ไอ้ตุ้งอยากได้สัก200,000เอางี้พี่ไม่เอาก็ได้แต่ไอ้ตุ้งต้องเอา200,000
เอาอะไร
ช่วยตอบเอาหน่อยดิตอบว่าเอาเอาใหม่ไอ้ตุ้งเอาใช่ไหม200,000
เอา
เออ200,000
ตุ้งไม่เกี่ยวเรื่องเนี่ยตุ้งไม่
ตุ้งเกี่ยวเมื่อวานนี้ตุ้งเกี่ยวเมื่อวาน
เกี่ยว เกี่ยวอะไรตุ้งไม่เกี่ยวครับ
ตุ้งเห็นเหมือนพี่ใช่ไหม
เมื่อวานหนูเห็นอยู่
ถูกต้องเอางี้พี่อ่ะพี่ไม่เอาแล้วแต่ตุ้งมันเอา
แต่มันเคลียร์ไปกับลุงนะไม่ใช่เหรอเรื่องนั้นน่ะ
เอาแต่ตุ้งไม่ได้เคลียร์
เกี่ยวอะไรกับตุ้ง
อ้าว
แต่ตุ้งเห็นเหรอเอาตุ้งเอา
พี่จกปูนเลย
เออใช่จกปูน
อุ้มกันจะขึ้นรถอยู่ด้วย
ถูก
นั่นแหละ
มีหลักฐานหรือเปล่า
มีทั้งคู่เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
พี่ไม่เกี่ยวตุ้งมีหลักฐานเปล่า
เนี่ยหนูแคปไม่ทัน
น่ะจบแค่นั้น
มันไม่มีเห็นด้วยสายตาเหรอ
หลักฐานไม่มีค่ะไม่ได้ค่ะขนาดเฟยยังเห็นด้วยสายตาก็ยังปรับไม่ได้เลยค่ะต้องให้ถ่ายรูปให้ทันนะคะ
มี
มีอะไรเมื่อกี้บอกไม่มีไม่ต้อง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 ไม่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 ทันละ
เห็นไหมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ทันละไม่ทันละ
ได้กลัวไว้นี่เดี๋ยวให้มาหากันเอาเองทนดูคนรักเจ็บนะเดี๋ยวคอยดู
มีอะไรจะบอกไหม
เย้ฮะ
มีอะไรจะบอกไหม
บอกอะไรอ่ะคุณไม่รักทำไมไม่บอก
มีอะไรจะบอกไหม
พี่เลนเขาทิ้งเรากันไปแล้ว
มีอะไรจะบอกไหมบอกอะไรคะ
อ๋อ
อะไร
อ้าวแล้วศพมาอยู่นี่ได้ไงศพอยู่
เล่นกันเฉยๆพี่เจษ
มันกดจีแก๊งไงเดี๋ยวตีเลย
เออเห็นไหม
แก๊งเท่าไหร่
เดี๋ยวโดนทำร้ายค่ะพี่เจษ
เมื่อคืนเลนก็กด
บอกเล่นกันไงไม่แกล้งน้อง
นี่ไงเล่นกัน
พี่เจษฟังนะเมื่อวานนี้ตอนตี 2เล่นกับ
พี่เลนฟังนะ
โดนเกลอุ้ม 3 รอบ
พี่กำลังจะซวยแค่นั้นแหละ
นี่คือชุดอะไรอ่ะ
พี่เขาไปแล้ว
แนวใหม่หรืออะไรอ่ะ
เอาไปบ้าไปละ
กันเด้ออ๋อได้เกล
โอ้หนูอยู่ไหน
หนูอยู่นี่หนูอยู่สนามดบ
นั่นแหละ
หนูรอดแล้วพี่ไม่เป็นไรค่ะ
ไปค่ะพี่ไปกันเถอะ
อุ้มเขา
คุณไม่รักทำไมไม่บอด
ฝากไว้ก่อนนะ
มาลวนมาหลอดฉันเล่นทำไม
ทำไมอ่ะ
โอ้คนร้ายใจ
เกลขึ้น
เอาไปไหนอ่ะ
ขึ้นมา เดี๋ยวค่อยเคลียร์
พี่หนู
เอิมเอาเป็นว่าฝากไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ แม่งไม่ยุติธรรมอ่ะตุ้งเมื่อวานนะพี่กดเคสไม่มีใครดุไม่มีใครบ่นพอเกลแม่งกดอุ้ย
วันนี้โดนดุกันหมดเลย
เอ้ยมีคนตก
อุ้ยตายเลย
ทำไมไม่ให้คนที่ไม่ได้อุ้มไปชุบวะ
ฮัลโหล
แต่ว่าตกนะ
เอ้าเธออยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าตกกับผัดไทยแล้วผัดไทยหายไปไหนไม่รู้
นี่ไงพี่ผัดอยู่นี่แล้วเธออะ
นี่เขาอยู่ข้างหลัง
แล้วมันตดได้ไงอ่ะ สวัสดีค่ะจุลุงศิลาปลาเผาสภาเอ้า
ไปโทรมา
จุลุงโทรมา อุ้ยปล่อยยายัง
เอาอีกหนึ่งเห็นแล้วเมื่อกี้
คืออะไรพี่เกลให้หนูอุ้มก็ได้
ฮะ
ตัวบางครับตัวคนนะครับ
ฮัลโหล
ผม
ได้
ว่าไงครับ
กูขอนั่งหนึ่งไม่ก็สองอ่ะกูทำได้
สวัสดีค่ะจุลุงศิลา
มึงอยู่ไหน
มึงลองมา
คนฝันดีราตรีสวัสดิ์คือรถ
ไปเหมือนกันพี่เลนปะ
หนูกำลัง
ทำไมกูโทรไปไม่รับ
พี่ไม่อุ้มกันหรอ
หนูเฮียโทรมาพอดีตอนลุงโทรอ่ะ
อะไรโทรมานะ
เฮียโทรมา
เธอเดี๋ยว
เฮียโทรมา
จะไปไว้นะเขาไป
เฮียขาเฮียขาแล้วมึงทำอะไรอยู่ไอ้หลาน
คือรถมาตุ้งปะ
หนูกำลังไป
ไปตกปลากัน
แลนอะไร
ไปกัน
แลนสล็อต
ส้ม
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วครอบครัว
ทิ้งเกลเลยนะ
ไปหาลุงไงลุงอยู่ไหน
คืออะไร
ลุงอยู่บนไหล่มึงเสมอมึงลองหันซ้ายดูสิมึงก็จะเจอลุงเกาะอยู่บนไหล่มึง
หนูลุงเป็นแมลงสาบเหรอหนูเจอแต่แมลงสาบ
ทุเรศ เกาะบนไหล่นี่มึงต้องคิดว่าเป็นแมงสาบหรือไง มึงลองแบบเป็นไอ้นี่ดิเป็นแมวอะไรอย่างงี้ได้ไหมที่จะขึ้นอยู่บนไหล่
แมวมันไม่ค่อยชอบเกาะบนไหล่
แล้วทำไมแล้วแมงสาบบ้านมึงสิอยู่บนไหล่ เดี๋ยวเจอแลนส้มโอเค
โอเคนะเจริญ เจอแลนส้มลุ้น
พี่ขับแบบนี้อ้วกจะแตก
พัดเธอขับดีๆหน่อย
อืม